สวัสดีครับ คุณอาวินัย พันธุรักษ์ อ่าคุณอาวินัยนี่ เป็น เป็นศิลปินนะครับ ศิลปินนักร้องที่ เขาเรียกว่าเป็นนักร้องเสียงหวาน นะฮะซึ่งเป็นสมาชิกของวง The Impossible นะฮะ ซึ่งมีอาต้อยและมีสมาชิก อีกหลายคนหกคนนะประมาณหรือนะประมาณหลายคนนะฮะ เอ่อซึ่งอาวินัยเนี่ย เขาเรียกว่า เป็นบทเพลงที่ ผมก็ชอบอยู่ในในวง Impossible นะฮะ เสียงเพราะเสียงหวานนะฮะ เพลงหลายๆบทเพลงนะครับซึ่งตอนนั้น นะที่ The Impossible นะก็คือเพลง ไหนว่าจะจำนะ ไหนว่าจะจำจะจำหรือยังไม่จำพี่เชื่อคำและจำจิตใจไม่ลืม ไม่ลืมคืนหนึ่งคืนนั้นที่ฉัน ยังเคยดูดดื่ม แล้วยายจะลืมถ้อยคำนะอาจารย์อานะ อาวินัยนี่ร้องเพราะนะเขาเสียงหวานจริงๆนะฮะ และหลายๆบทเพลงนะครับ ซึ่งอาวินัยนะได้ขอบ ได้กล่อมนะบทเพลงให้กับชาวโลก ทั่วประเทศ ไปอยู่ต่างประเทศก็ฟังนะ อาวินัยจงผมมีความภูมิใจของอามากๆนะครับในบทเพลงหลายบทเพลง นะเพลง อีกไรนะชู้ทางใจฮะ ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ นะรักกันไม่ได้จริงๆก็เป็นแค่ชู้ทางใจก็พอนะ นะสิ่งที่เป็นเป็นไปไม่ได้ ก็เป็นทางใจก็ได้นะทางใจก็เรียกทางใจ นะรักใครก็ช่างนะครับ แล้วไม่เรียกว่าชู้หรอกแต่ว่ารักแอบในใจนะฮะนะในความรู้สึกของบทเพลงนะครับ แล้วก็เพลงแม่ยอดรักอีกนะฮะ ทุกวันนี้เรามีคนรักเราก็มีมีเขาเรียกว่าบางคนก็เรียกแม่ บางคนว่า อ่าบางคนก็เรียกที่รักบางคนก็ว่าเออ เอ่ออะไรอ่ะเธอจ๋าใช้ศัพท์ทำสรรพนามต่างกันไป แต่อานี่เรียกว่าแม่ยอดรักนะ ซึ้งใจแม่ยอดรัก ที่พึ่งใจนัก ได้รักมาเคียงคอ โอ้โหนะใช้คำว่าแม่ยอดรักเนี่ยเพราะนะเป็นเพราะ นะฮะเพราะนะครับเป็นเป็นคำที่ละมุนละไมนะฮะเจ้าหวานจริงๆนะอาอาวินัยนะครับสุดยอดสุดยอดนะฮะ เนื้อเพลงก็กินใจนะครับ แม้แต่เพลงอะไรสิ้นกลิ่นดินใช่ไหม สิ้นกลิ่นดินโอ้มันเป็นการเปรียบเทียบ ซึ่งเนื้อเพลงก็ นะซึ้งใจนะซึ้งใจมากๆและหลายๆบทเพลงนะครับ นะนั่นคืออย่างอย่างในสมัยก่อนที่ผมเรียน วิทยาลัยนะ เดี๋ยวนี้เป็นราชภัฏนะครับสมัยก่อนนั่นเรียกว่าวค อาก็ร้องบทเพลงวครอรักนะนักศึกษาก็เอาไปร้องแท้ เขามันจะมีลักษณะเพลงนะฮะว่า อีกหน่อยเธอก็จะลืมฉัน วันนั้น เธอพูดกับ นั่นนะวครอรักนะครับในว่าเป็นครูบ้านนอกนะฮะ นะครับอาจจะไปหลงรักกับ ใน นิสิตนักศึกษาเดียวกันนะครับแต่ว่าจากกันไปก็อาจจะ รอคอยกันนะครับวครอรักนะสถาบันปัจจุบันก็ราชภัฏนะฮะ นะคือบทเพลงวครรักนะครับ แล้วก็อีกบทเพลงหนึ่งนะครับนั่นก็คือนะ บทเพลง เรื่องของ อ่า เพลงแม่ยอรักก็ไปแล้วนะ ก็คือ เพลง อะไรนะ เออ หลายๆเพลงนะเอาหลายๆเพลงก็แล้วกันนะครับนะอ่าและผมก็ภูมิใจอามากๆนะครับนะฮะ อาวินัยนะนะครับเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับปรบมือให้ ปรบมือให้นะครับผมมันเป็นศิลปินแห่งชาติ นะ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับนะหกสองปีที่แล้วนะครับอ่านี่ได้รับ ได้เกียรติจากพระราชทานเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงนะอ่า สุดยอดสุดยอดนะเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นไอดอลให้กับทุกคนเป็นไอดอลให้กับวงการเพลงลูกกรุงนะฮะลูกกรุงเสียงหวานของอานะฮะเพราะมากครับอาวินัย พันธุรักษ์นะครับคุณอานะฮะ แล้วก็ตอนนี้คุณอาอายุ เจ็ดสิบสี่ปีแล้ว อยู่ในวงการของบทเพลงลูกทุ่งเนี่ยมาเรียกว่า ชั่วชั่วอายุละนะหมายว่านานนะเกินอายุนะฮะแต่บทเพลงของอาเนี่ยก็เป็นอมตะนิรันดร์กาล ผมก็ฟังอยู่นะครับฟังอยู่นะครับ ดังนั้น ในเรื่องของ เอ่อ บทเพลงหรือเนื้อหาต่างๆนะครับที่มันตรงใจกับ คนในยุคหนึ่งของยุคลูกกรุงนะฮะมันก็เพราะนะฮะ ไม่เป็นว่าเป็นมีเนื้อหานะครับในทุกๆเพลงมันมีเนื้อหาของมัน มีความหมายมากมายนะครับ ดังนั้น ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกา ที่ผ่านมานะครับ เป็นวันเกิดของอานะครับ ผมก็ขอนะครับลูกๆถือว่าเป็นลูกลูกหลานครับ ขออวยพรให้คุณอาวินัย พันธุรักษ์นะ จง มีพลานามัยที่แข็งแรง นะมีรอยยิ้มมีเสียงเพลง มีความอิ่มเอิบมีความสุขในหัวใจ มีสิ่งดีๆนะครับ ที่คอยมาปกป้องไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอานับถือ ในส่วนของผมนับถือและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั่วไปทุกคนนับถือจงปกปักรักษาให้คุณอานะครับ จงมีพลานามัยที่แข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์มีความสุขในครอบครัว นะให้ มีอายุที่ยืนยาว ให้แล้วก็สักวันหนึ่งผมก็จะได้อยากจะได้ฟังให้คุณอาเนี่ยมาร้องเพลง ในบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งในเพลงลูกกรุงนะครับย้อนรอยอดีต ในกันแบบเสียงหวานๆของคุณอานะครับสุดท้ายนี้ขอให้คุณอาจงมีความสุข และขอให้คุณอาอย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยอย่าได้ไข้นะครับ นะครับถ้าจะไข้หรือจะเป็นอะไรขอให้หายไวๆ นะครับกลับมาดีดังเดิม นะเป็นที่รักและเป็นที่อ่าเรียกว่าเป็นที่รักและเป็นที่การติดตามของแฟนคลับนะแฟนเพลง เอฟ ซี ทุกๆคนนะที่ชอบในแนวของลูกกรุงนะครับ ขอให้อาจงมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ หายไวๆแล้วก็เป็นปกติดังเดิมนะครับคุณอาครับ ขอขอบคุณและขอให้คุณอาโชคดีตลอดไปครับสวัสดีครับ